สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็น Pick a Card นะคะ มาดูกันว่าความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีคนคุย มีคนที่อยู่ในใจนะคะ สามารถกดหยุดแล้วก็ตั้งจิตเป็นสมาธินึกถึงหน้าเขาเลือกตัวเลือกไพ่ที่ดึงดูดคุณมากที่สุดนะคะเนาะมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคุณ ตัวเลือกที่หนึ่ง ตัวเลือกที่สอง แล้วก็ตัวเลือกที่สามนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ เก็บตัวเลือกที่สองและสามไว้ก่อนนะคะเนี่ย อืม เดี๋ยวจะจำสลับอีกนะทุกคน <laughs> โอเค มาเริ่มกัน สำหรับคนที่เลือกตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ มาดูกันว่าความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ อ่า มาดูนะ จะเกิดอะไรขึ้น สามเหรียญ Temperance นะคะ หนึ่งถ้วย Nine of Swords เอ่อ ความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้น เอ่อ นกเห็นการติดต่อสื่อสารค่อนข้างเด่นชัดนะคะ ขึ้นมาถึงสองใบนะ การติดต่อสื่อสาร การได้พูดได้คุยกัน การขอโอกาส การให้โอกาส การเปิดเผยความรู้สึก การ action นะคะ การตัดสินใจ เนาะ แล้วไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่สิบดาบค่ะทุกคน นกรู้สึกว่า เอ่อ ความรักที่มีการจบกันไปแล้วเนี่ย อาจจะมีการได้สานต่อ มีการให้โอกาส มีการติดต่อสื่อสาร มาพูดมาคุยปรับความเข้าใจกันนะคะ คนคนนี้จะ action เขาอาจจะนิ่งเงียบไปนาน เป็นคนที่แบบดู ดูเย็นชา ดูเหมือนก้อนหินเนี่ยนะคะ อะไรประมาณนั้น คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกอะนะ อืม เป็นพลังงานของธาตุลมได้ด้วยนะคะ เมถุนตุลกุม ชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน ชาวธนู แล้วก็พลังงานของพ่อไม้แม่ไม้เนาะความรักของคุณเป็นอย่างไร อืมบางคนตัดสินใจที่จะให้โอกาสตัวเองนะคะ อืม ให้โอกาสตัวเองได้เจอกับความรักครั้งใหม่ ความรักดีๆได้ด้วยนะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่หนึ่งถ้วยเนาะ อืม พลังงานของการที่คุณตัดสินใจที่จะ move on กับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่า เออ เราก็ยื้อมานานละ แล้วก็เหนื่อยมาก ไม่อยากจะสู้ต่อละ เป็นไปไม่ได้ เราไม่อยากที่จะดันทุรัง หรือว่าดึงดันอะไรอีกแล้ว อะไรประมาณเนี้ย ก็เป็นไปได้ด้วยนะ เออ ก็น่าจะตัดสินใจที่จะแบบ เปิดรับเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจอความรักครั้งใหม่ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่หนึ่งนะก็ดูนะว่าคุณพลังงานอันไหนนะคะ มีชาว ราศี ธาตุลมเนาะขึ้นมาเยอะมากแล้วก็ คนที่เด็กกว่าคุณได้นะคะ มีการชั่งใจมีการตัดสินใจเกิดขึ้นจริงๆนะคะคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ย แล้วคุณน่ะดูแลความรักครั้งนี้มาคุณพยายามอย่างเต็มที่แล้วนะคะ เอ่อถ้ายังไม่มีการพัฒนาเนี่ยนกมองว่าคุณเริ่มที่จะต้องแบบคิด ชั่งใจแล้วก็อยากจะตัดสินใจแล้วนะคะว่าจะเอายังไงต่อกับชีวิตของตัวเอง คุณอาจจะเลือกที่จะไม่ดันทุรังอย่างที่บอกอะค่ะคุณจะเดินหน้าต่อกับชีวิตของตัวเองให้โอกาสตัวเองได้เจอสิ่งดีๆ โอกาสใหม่ๆด้วยนะคะแล้วคนที่แบบ คนที่ ที่มีประเด็นกันไปนกมองว่าคนคนนี้จะกลับมา เขาจะ action เขาจะเข้าหาคุณและเป็นการเข้ามาที่อยู่ในช่วงที่คุณแบบโอ้ยคุณมีเสน่ห์มากดูดีมากคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่หนึ่งเนาะก็น่าจะมีคนกลับเข้ามานะคะคนที่เขายังรักยังผูกพันกับคุณอยากจะเข้ามาเริ่มต้นใหม่อยากจะที่จะดูแลความสัมพันธ์นี้ให้ดีกว่าเดิมนะคะกลับมาชัดเจนกับคุณนั่นเองนะ ประมาณนี้พลังงานก็ขึ้นมาเป็นคนทางไกลได้นะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นชาวต่างชาติได้นะเจอกันผ่านโลกออนไลน์เจอกันผ่านงานได้นะคะประมาณนี้สำหรับเพื่อนๆทีมที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตัวเลือกที่สองนะ จะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคุณนะคะ ตัวเลือกนี้เลย ตัวเลือกนี้เลยมาดูกันจะเกิดอะไรขึ้นกับ ความรักของคุณนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคุณ จะเกิดอะไรขึ้นนะคะคุณเกี่ยวข้องกับชาววันเสาร์ได้นะต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะนักเดินทาง คนที่อยู่ห่างไกลจากคุณนะคะคนที่เจอกันผ่านโลกออนไลน์หรือว่าเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรได้ด้วย ความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้นนกมองว่า ความสัมพันธ์ของคุณกำลังจะถูกพัฒนาคุณจะได้เจอคนที่ใช่นะคะเนี่ยถ้าคุณเป็นคนโสดคุณก็อาจจะได้เจอคนที่ใช่คนที่แบบ คนที่ทำให้คุณอยากจะเปิดใจ นะคะ ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วนกรู้สึกว่า สองดาบอะก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์เหมือนจะไม่ชัดเจนนะ หรือว่าต้องต้องคิดต้องตัดสินใจหรือเขาไม่ได้เปิดใจให้กับเรามากพอนะคะ ตอนนี้นะคะก็มองว่า เอ่อจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะคุณเป็นรักต่างวัยได้นะอ่าต่างกันสามปีสี่ปีหกปีขึ้นไปได้นะคะเป็นรักต่างวัยได้แล้วก็ เอ่อ มีการพัฒนาความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอนเนาะคุณจะได้รับความรักการดูแลการทุ่มเทการเอาใจใส่อะไรอย่างเงี้ยอืมคุณจะถูกเป็น คนสำคัญนะคะอ่าฮะ จะถูกตามใจดูแลนะคะ เนี่ยบางคนได้เจอโอกาสใหม่ๆคนที่ใช่ คนที่ทำให้เราอยากจะเปิดใจนะคะหรือถ้าคุณไปเจอกับคนที่เขามีกำแพงสูงก็เหมือนกับว่าตัวเขาเองเนี่ยจะลดกำแพงกับคุณมากขึ้นเขาจะไม่ได้คิดมากหรือว่านิ่งเฉยกับความรักครั้งนี้อีกแล้วนะคะจากที่เขาดูแบบ มีกำแพงนะคะ มีตัวเลือกเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ชัดเจนมากขึ้นว่าคุณคือคนที่ใช่นะคะและเขาจะฟังเสียงความรู้สึกเสียงหัวใจของตัวเองมากขึ้น คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมได้นะเมถุนตุลกุมพ่อไม้แม่ไม้นะคะ ความรักของคุณเป็นอย่างไร อืม โอเคความรักของคุณเหมือนจะไปได้ตลอดรอดฝั่งหรือว่าถ้าก่อนหน้านี้มีปัญหากันเป็นช่วงเวลาที่คุณและเขาอ่ะ จะมีความสุขร่วมกันมากขึ้นเป็นช่วงเวลาที่คุณได้ผ่านปัญหาอุปสรรคที่มีด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะความพยายามของคุณอ่ะจะไม่สูญเปล่านะคะก็เป็นอะไรที่แบบเหมือนคุณกำลังจะได้รับรางวัลรางวัลกับ สิ่งที่คุณได้ทำลงไปอะค่ะเนาะเออก็ มองว่าคุณกำลังจะสมหวังในความรักนะคะนะไพ่ใบนี้ขึ้นมา ความรักของคุณกำลังจะ ชัดเจน คุณคุยอยู่กับชาววันอาทิตย์ได้นะคะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเนาะ อืมหรือคนที่คุณคบอยู่ด้วยนะเขาก็รู้แล้วแหละนะคะว่าคุณเป็นคนที่ใช่ที่สุดเพราะฉะนั้นนะนกมองว่าเขาจะทำทุกอย่างให้ทุกให้ในความสัมพันธ์นี้มันมันมั่นคงแล้วก็ชัดเจนเนาะเนี่ยหนึ่งดาบการตัดสินใจนะคะตัวคุณหรือเขาจะมีการตัดสินใจเลือกแล้วแหละนะคะว่าเออเนี่ยนะคนนี้แหละคือคนที่ใช่คนนี้แหละคือคนที่เราเลือกแล้วอยากจะอยู่ด้วยอยากจะไปต่อ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนั้นนะคะ คุณคบคุณคุยอยู่กับเจ้าของธุรกิจนักลงทุนได้นะคะ คนคนนี้เนาะความรักของคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นอย่างแน่นอน คนที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางมาเจอกันได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันนะคะ แล้วพลังงานความรักของคุณน่ะการมาเจอกันครั้งนี้ก็เหมือนกับนำไปสู่การพัฒนาได้นะคะ อืม นกว่าทุกอย่างกำลังจะชัดเจนอะ สำหรับเพื่อนๆทีมที่สองนะคะ อืม คุณจะผ่านช่วงเวลาที่ยากๆไปด้วยกันได้นะคะ แล้ว เห็นว่าจะมีความสุขนะคะ พลังงานใหม่ๆ พลังงานดีๆกำลังจะเกิดขึ้นในความรักของคุณอย่างแน่นอนนะคะ เนาะ นกมองว่าที่โดดเด่นเลยนะ สำหรับเพื่อนๆทีมที่สองเนี่ยก็คือ จะมีการตัดสินใจที่จะชัดเจนหรือว่า ตัดสินใจเลือกแล้วแหละว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่หรือคุณทั้งคู่นั่นแหละตัดสินใจเลือกกันและกันนะคะเนาะความรักของคุณกำลังจะถูกพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งนั่นเองนะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่สองนะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการเข้ามารับชมรับฟังเนาะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ทีมที่สามนะคะ สำหรับใครที่สนใจที่จะแบบ เช็คดวงส่วนตัวนะคะคุณสามารถแอดไลน์เข้ามาจองคิวกันก่อนได้นะ มาที่ตัวเลือกที่สามนะคะมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคุณ สำหรับคนที่เลือกตัวเลือกที่สามนะคะ ชาววันเสาร์ชาววันอาทิตย์ ธาตุดินพฤษภกันมังกรพลังงานของคนไกลชาวต่างชาตินักเดินทางได้นะคะทำงานเกี่ยวกับ ด้านภาษาได้ แล้วก็มีพลังงานของชาว ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนคนที่เด็กกว่าคุณหรือว่ามีใบหน้าที่อ่อนกว่าวัยนะคะความรักของคุณจะเป็นอย่างไรในช่วงนี้พลังงานของเพื่อนๆทีมที่สาม อืม อ่า จะเกิดอะไรขึ้น จะมีการเข้าหากันมากขึ้นนะคะ คุณจะถูกรักถูกใส่ใจถูกง้อ ถูกเอาใจใส่จากคนรักนะคะเนี่ยอืม คือสิ่งที่คุณกังวลน่ะคุณจะจะได้เหมือนคุณจะคลายความกังวลใจมากขึ้นนะคะจะแฮปปี้จะมีความสุขมากขึ้นแล้วก็คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนน่ะ นะ จะได้ชัดเจนนะคะไพ่สี่ไม้ขึ้นมานะทุกอย่างจะชัดเจนไพ่เดอะซันด้วยเขาจะเห็นทำให้คุณเห็นเลยว่าคุณน่ะสำคัญกับเขามากแค่ไหนนะคะคนที่อยู่ห่างไกลกันมีโอกาสได้เดินทางมาเจอกันนะคะเนี่ยอืม อืม ถูกบอกรักถูกดูแลเอาใจใส่อย่างดีนะคะ บางคนไม่มีเวลาให้กันนะคะ ต้องไปทำงานเนาะ การเดินทาง การติดต่อสื่อสาร การโยกย้ายที่อยู่อาศัยได้ด้วยนะคะ เนี่ยบางคนได้ย้าย ได้ย้ายมาอยู่ใกล้กันมากขึ้น หรือย้ายมาอยู่ด้วยกัน บางคนก็คือแบบได้เดินทางมาเจอกันนะคะ คือคุณถูกรักแน่นอนไพ่ The Empress ขึ้นมานะคะ แล้วก็ เขาจะหวงแหนคุณมากๆ คุณจะเป็นที่รักนะคะ ได้รับของขวัญ ได้รับของฝาก สิ่งมีค่าของมีค่านะคะ หรือเป็นคำพูดการกระทำที่ สื่อออกมาว่าคุณสำคัญ ว่าเขารักคุณอะไรประมาณนี้ด้วยเนาะ มีชาวธาตุไฟขึ้นมาค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ คนที่เก่งในเรื่องของการงานนะคะ คนที่มีเสน่ห์โดดเด่นเนาะ ชาววันศุกร์ขึ้นมาค่ะ The Empress เนาะ ความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้น คือในในช่วงนี้ที่คุณมาเจอคลิปนี้นกมองว่าจะจะเป็นช่วงเวลาที่ คุณทั้งคู่ก็พึงพอใจกับความสัมพันธ์นี้นะคะ พึงพอใจในตัวของกันและกัน มีแรงดึงดูดต่อกันสูงมากนะคะ ชาวเมถุนขึ้นมา ห้าดาบ ถ้าเป็นในลักษณะของคนเก่าก็คงยังยังได้ไปต่อกันแหละนะคะ มองว่าจะยังได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ ยัง move on ไม่ได้เนาะ move on เป็นวงกลมอยู่นะคะสำหรับคนที่แบบมีประเด็นกันไป ยังคิดถึงยังผูกพันยังมีโอกาสที่จะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่กันนะคะสำหรับคนที่มีประเด็น แต่คนที่ไม่มีประเด็นน่ะ นกมองว่า อืมเริ่มที่จะชัดเจนมากขึ้น วางแผนอนาคตร่วมกันนะคะ แล้วก็ไม่มีความกลัวหรือว่าปิดกั้น ในในความสัมพันธ์นี้อีกแล้วนะคะ เป็นเป็นความรู้สึกที่เปิดใจให้กันมากขึ้น อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ แล้วก็รู้สึกว่า ชัดเจนในใจว่าเออคนคนนี้เป็นคนที่ใช่นะ เป็นคนที่เราอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีความรู้สึกพึงพอใจใน ในความสัมพันธ์นี้แหละนะคะ จะมีอะไรที่มันชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ การให้โอกาสการขอโอกาสก็มีด้วยนะคะ อืม High Priestess สำหรับคนเก่าที่กลับมานะคะ ไพ่บอกว่าให้เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองนะ คุณต้องเป็นฝ่ายตัดสินใจนะคะ เพราะว่าแต่ละคู่ก็ไม่เหมือนกัน คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ อ่ะ แล้วก็เลือกตัวเลือกนี้นะคะ อ่า ขอให้เชื่อในเสียงของตัวเอง ในเสียงในใจของตัวเองนะคะ คำตอบของตัวเองว่าอยากจะไปต่อกับ กับคนเก่าไหมนะคะ คนที่กลับมานะ คุณอยากจะไปไหม อ่า ดีจริงๆหรือเปล่านะคะ แต่เขาจะหาทางทุกวิถีทางเพื่อที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ เนาะ เนี่ย บางคนน่ะอยู่ใน สถานะความสัมพันธ์ที่แบบเขาอาจจะมีพันธะภาระอยู่แล้วก็ได้นะคะ ในกรณีของคนเก่านะ เออหรือเขาก็มีตัวตนบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะต้องยอมรับให้ได้ในตัวเขานะคะ ความเจ้าชู้หรือ เอ่อ มีบางสิ่งบางอย่างอะที่แบบพัวพันในชีวิตของเขานะ ซึ่งนกมองว่า ก็จะมีมุมไม่ดีอยู่เหมือนกันนะคะ อุปนิสัยตัวตนอะไรของเขานะคะ พฤติกรรมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณต้องเป็นเป็นคนตัดสินใจเองนะคะสำหรับคนที่เลือกกองเนี้ย คนที่ ไม่ใช่คนเก่าเนี่ย อย่างที่บอกเลยว่าคนคนนี้เขา เขาเปิดใจให้กับคุณมากขึ้นนะ ก่อนหน้านี้น่าจะแบบไม่ไม่ไม่แน่ใจไม่ชัดเจน เอ๊ะ จะยังไง หรือว่าเขามีตัวเลือกใดๆก็ตาม เขาจะเลือกคุณ เขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่นะคะ พลังงานชาวธาตุลมขึ้นมาค่ะ เมถุนตุลกุมนะคะ คนที่เด็กกว่าคุณก็ได้ หรือคนคนนี้ เอ่อ เป็นคนที่แบบ มามาหายหายอ่ะ เออ นะคะ แล้วก็เคยมีอดีต มีบาดแผลในใจ หรือว่าบาดแผลในวัยเด็กก็ได้นะคะ ที่ทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่กล้าที่จะเปิดใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่ต่อจากนี้นะคะ ขึ้นไพ่ Judgment น่ะ นกมองว่าเขาจะเปิดเผยกับคุณมากขึ้น เอ่อ เขาจะให้โอกาสตัวเขาเอง ที่จะได้รัก อืม นกมองว่าเขา เขาพร้อมแล้วแหละนะคะ ก่อนหน้านี้ไม่ว่าเขาจะไม่พร้อมด้วยอะไรก็ตามนะคะ เหตุผลอะไรก็ตาม แต่ตอนนี้เขาพร้อม ที่จะมั่นคงกับคุณ ที่อยากจะพัฒนา อยากจะเป็นครอบครัวกับคุณแล้วนะคะ และเขาอยากดูแลคุณด้วยนะคะ เนาะ อืม ประมาณนี้นะคะ สำหรับความรักของเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นในความรักของคุณเพื่อนๆทีมที่สามนะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ใครสนใจนะคะ เอ่อ เช็คดวงเป็นการส่วนตัวคุณสามารถแอดไลน์เข้ามาจองคิวกันก่อนได้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ค่ะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักค่ะ สวัสดีค่ะ